สวัสดีครับ วันนี้จะพาเข้าสวนอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาเก็บยอดผักหวานป่ากันนะครับ ที่ปลูกไว้ภายในสวนนะครับ นี่ครับ วันนี้มาเก็บกับแม่นะครับ เนี่ยครับ มาถึงก็คือก็รีบๆเก็บกันเลยนะครับ เพราะตอนนี้ร้อนมากครับ อากาศร้อนมากช่วงนี้ก็เป็นหน้าฤดูของผักหวานป่านะครับ เขาก็จะให้ยอดเยอะมากครับ ตอนนี้เก็บไปแล้วสี่ครั้งนะครับ อันนี้เป็นครั้งที่สี่นะครับที่เก็บนี่ครับ ยอดเยอะมาก ยอดยาวเลยครับ ยอดยาวมากครับอันนี้จะเก็บไปทำห่อหมกยอดผักหวานป่านะครับ แม่เขาก็จะทำห่อหมกขาย มาวางขายที่ศาลาในหมู่บ้านนะครับ นะครับ อันนี้ปลูกไว้มีหลายช่วงอายุครับ ผักหวานป่าของเราของสวนเรา ก็มีตั้งแต่เริ่มปลูกก็มีครับปลูกแล้วปีหนึ่งสองปีสามปี คือปลูกทุกปีครับ ปลูกเสริมทุกปี แต่ก็พยายามคุมระยะห่างของต้นไว้ครับ ไม่ให้ถี่มาก ถ้าชิดกันมากก็จะทำให้ผักหวานโตไม่ค่อยดีครับ เพราะไม่ได้รับแสงทั่วถึง นี่ครับ มีหลายช่วงอายุต้นมากนะครับ ก็ระยะห่างที่ในสวนปลูกก็ไม่ได้ฟิกอะไรมากมายครับ ก็กะกะเอาประมาณเมตรหนึ่ง เมตรครึ่ง อะไรประมาณนี้ครับ นี่ครับยอดแบบยาวมากครับ เราก็จะเก็บเฉพาะยอดที่มันยาวๆแล้ว เพราะเพราะว่าเราจะนำไปนี่ครับต้นเล็กก็มีครับ ต้นนี้ก็กำลังแตกยอดเลย เก็บยอดยาวๆไว้ทำห่อหมกครับ ส่วนยอดที่มันยังสั้นอยู่ก็ยังไม่เก็บครับวิธีเก็บผักหวานของสวนเรานะครับ คือเราจะเก็บแบบ ลิ ยอดออกทั้งหมดเลยครับที่เป็นยอด ให้ติด โคนกับกิ่ง กิ่งหลักเลยครับ คือลิยอดออกทั้งหมด จะไม่เราจะไม่เด็ดเอาเฉพาะ ยอดครึ่งหนึ่งหรือว่าเอาเฉพาะอ่อนๆ ให้เหลือก้านไว้อย่างเงี้ยเราจะไม่เก็บแบบนั้นครับ เหตุผลที่ต้องลิ ยอดออกทั้งหมดแบบนี้นะครับเพราะว่าการเก็บแบบนี้จะทำให้ ตาของผักหวานป่ามันแตก แล้วก็ จะมียอดใหม่เกิดขึ้นมาไวขึ้น แล้วก็ยอดที่ได้ก็ยอดจะใหญ่ด้วยครับ จากวิธีจากการสังเกตนะครับหลายๆปีหลายๆนั้นนี่ครับจะเด็ดทั้งหมดเลยครับเด็ดยอดทั้งหมด จะไม่ปล่อยทิ้งไว้เลยครับ นะครับเด็ดทั้งหมด นะครับ นี่ครับเด็ดแบบนี้ครับครับเนี่ยเด็ดเด็ดแบบทั้งหมดเลยครับ ถ้าเราเด็ดแบบเหลือไว้ มันจะไม่ค่อยแตกครับเพราะว่า มันจะไป จะนำอาหารไปเลี้ยงในส่วนที่ยังเหลืออยู่ มันก็จะได้แค่กิ่ง ยอดเก่าแค่นั้นเองครับมันไม่แตกขึ้นมาใหม่ ถ้าแตกถ้าจะแตกก็แตกน้อยครับ แต่ถ้าเด็ดแบบแบบทั้งหมดแบบนี้ครับ นะครับ มันจะ ได้ยอดเยอะครั้งต่อไปจะได้แตกการมีการแตกยอดเยอะขึ้นแล้วก็ยอดใหญ่ด้วยครับ นะครับ แล้วก็ดีตรงที่ว่ามันเป็นการคุมความสูงของต้นด้วยครับ ไม่ให้ต้นสูงมาก นะครับก็พยายามเด็ดแบบนี้ ที่สวนปลูกไว้ก็ไม่เยอะเท่าไหร่ครับ ก็ ไว้พอกิน พอเหลือก็ขายบ้าง หรือว่าเอามาห่อหมกเพื่อทำเป็น อาหาร ไว้ขายที่หมู่บ้าน แล้วก็แจก ญาติ ญาติญาติให้มาเด็ด ได้เลยครับเด็ดกินได้เลย หรือว่าเราก็ส่วนใหญ่เขาจะก็ไม่ค่อยกล้าเข้ามาเด็ดหรอกครับ เราก็เป็นคนที่ไปเด็ดให้เขา ก็จะเอาไปให้เขาที่บ้าน แบบนี้ครับแบ่งปันกัน นะครับ เวลาเก็บผักหวานทีไรแม่ก็จะ ต้องมาด้วยครับเพราะแม่ชอบ ชอบเก็บยอด เนี่ยครับยอดที่สูงๆแบบนี้ มันได้รับแสงแดดตลอดทั้งวันก็จะแตกยอดดีมากเลยครับ นี่ครับ ตรง ตรงโซนที่ปลูกผักหวานก็ จะไม่มีต้นไม้สูงครับ จะไม่มีต้นไม้ใหญ่เพื่อบังแดดอะไร เพราะว่าอยากให้ผักหวานได้รับแสงแดด เต็มที่ครับ เขาก็จะแตกยอดดี แตกยอดใหญ่ แบบนี้เลยครับ นี่ครับ เราก็จะเด็ดไปทั้งหมดแบบนี้ ก็ ถึงเวลาก็ปลูก ผมปลูกเพิ่มเรื่อยๆครับ วางระบบน้ำไว้ ต้นไหนไม่ค่อยโต ก็จะมาดูแล เอาปุ๋ยมาใส่บ้างอะไรพวกนี้ครับ เดี๋ยวไว้จะทำคลิปการดูแลผักหวานนะครับ ว่าทำยังไงให้มัน มีโอกาสรอดทุกต้น แล้วก็ เจริญเติบโตได้ดีแบบนี้นะครับ นะครับ ครับ อย่างต้นนี้ก็เป็นต้นที่สับรากไว้นะครับ นี่ครับ ก็จะแตกขึ้นมาแบบนี้สวยๆแบบนี้เลย ต้นด้านหลังต้นนี้ก็ให้ยอดยาวมาครับ นี่ครับ เป็นต้นที่สับรากครับ ต้นแม่เขาต้นค่อนข้างสูงครับ นี่ครับ ต้นแม่ ก็ค่อนข้างสูงครับ โซนตรงไหนที่อยู่ใกล้ร่ม มีร่ม ก็จะแตกยอดน้อยหน่อยครับ คือเราเปรียบเทียบให้เห็นเลย แต่อันไหน อยู่กลางแดด แดดจัดๆนี่ผักหวานชอบมากครับ แต่ในการปลูก เริ่มปลูกครั้งแรกๆเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นการปลูกด้วยกิ่งตอน หรือการปลูกด้วยการเพาะเมล็ด แล้วนำมาปลูกเนี่ย ต้องผักหวานต้องการพืชพี่เลี้ยงครับ เพื่อพรางแสง เพราะว่าตอนแรกๆนี่รากเขาจะยังไม่ แข็งแรงเท่าไหร่ ถ้ามีพืชพี่เลี้ยงตระกูลพวกตระกูลถั่ว อย่างเช่นพวกมะขามเทศ ต้น ต้นแคอะไรพวกนี้ครับ ผักหวานจะชอบมากและ จะเจริญเติบโตดี เพราะว่าผักหวานเป็นพืช ประเภท กาฝาก คือรากเขาจะไปยึดเกาะ กับรากของพืช ที่อยู่ใกล้เคียงนะครับ เพื่อดูด สารอาหาร กินสารอาหาร แย่งสารอาหารจากพืช เพื่อบำรุงต้นตัวเองนะครับ ให้เติบโต สังเกตดูผักหวานที่ปลูกกับ ไม้พี่เลี้ยงตระกูลถั่วนี่จะ เติบโตได้ดีมากครับ เติบโตได้เร็วด้วย ปลูกเพียงหนึ่ง หนึ่งปีถึงสองปีนี่ก็ได้เก็บยอดแล้วครับ นี่ครับ ก็เก็บไปเรื่อยๆครับ เดินเก็บไปเรื่อยๆ นะครับ เลือกเก็บเฉพาะยอดที่มันยาวๆก่อนครับ ยอดที่มันเล็กๆอยู่ก็ปล่อยไว้ก่อน จริงๆถ้านำมาทำห่อหมก ก็จะเลือกยอดที่มันมี อ่า ยอดที่มันใหญ่ๆหน่อย มีใบที่เขียว ไม่เน้นเฉพาะแบบยอดอ่อนๆอย่างเงี้ยครับนะครับ แม่ก็จะเลือกเก็บยอดที่มันยาวๆ ใบที่เป็นเพสลาดแบบนี้ครับ ก็จะเหมาะกับการทำห่อหมก ส่วนยอดอ่อนๆนี่เหมาะกับการนำไปแกง หรือนำไปขายมากกว่าครับ ของสวนเรานี่ตอ เอ่อ เป็นกิ่งตอนนะครับ เป็นกิ่งตอนซะส่วนใหญ่ เพาะเมล็ดบ้าง ก็มีเพาะเมล็ดส่วนใหญ่จะ อ่า โตช้าหน่อยครับ บางทีปลูกพร้อม อ่า พืชพี่เลี้ยงแล้วพืชพี่เลี้ยงเขาตายไปก่อนอะไรเงี้ยครับ ผักหวานก็จะโตช้า หรือบางที อ่า แม่เป็นคนปลูกก็ จะไม่ค่อยได้ปลูกกับพืชพี่เลี้ยง ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับ ไว้พบกันใหม่ เดี๋ยวเราลากันไปด้วยภาพที่แม่ถือยอดผักหวานป่านะครับ ยอดที่ยาวมาก และภาพที่รวมผักหวานป่าที่เก็บได้ทั้งหมดนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ